ความที่ว่า โลกจะเห็นการใช้สงครามนิวเคลียร์อีกครั้งหรือไม่เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่อยู่ใน จินตนาการอีกต่อไปมันอาจจะเป็นจริงเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้ในการประกาศ รางวัลโนเบลสันติภาพเนี่ยมีการส่งสัญญาณ ออกมานะว่า นิวเคลียร์เป็นภัยคุกคาม ที่เป็นจริง นั่นก็คือการให้รางวัลนี้กับกลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคณะกรรมการรางวัลโนเบลสันติภาพซึ่งอยู่ในนอร์เวย์นะคะได้ประกาศมอบรางวัล ให้กับองค์กรนิฮง ฮิดังงิของญี่ปุ่นนะคะองค์กรนี้เป็นองค์กรที่เคลื่อนไหวเพื่อสังคมโดยผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและก็นางาซากิในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยสหรัฐทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ ฮิโรชิมากับนางาซากิแล้วก็มีผู้รอดชีวิต ที่ทุกข์ทรมานมากนะคะ แล้วก็คนเหล่านั้นก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา เป้าหมายคือว่า รณรงค์ ทุกทางเพื่อไม่ให้โลกต้องเจอกับหายนะอย่างที่พวกเขาเจออีกเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงของประธานคณะกรรมการรางวัลโนเบลแห่งนอร์เวย์นะคะซึ่ง ได้ ประกาศถึงเหตุผลที่ให้รางวัลโนเบลสันติภาพกับองค์กรนิฮงฮิดังงิของญี่ปุ่นค่ะ
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Peace Prize for twenty twenty-four to the Japanese organization Nihon Hidankyo. This grassroots movement of atomic bomb survivors from Hiroshima and Nagasaki, also known as Hibakusha, is receiving the Peace Prize for its efforts to achieve a world free of nuclear weapons.
คณะกรรมการรางวัลโนเบลได้บอกด้วยนะคะว่าสาเหตุที่มอบรางวัลนี้ให้กับนิฮงฮิดังเงียวเนี่ยเป็นเพราะว่า กลุ่มคนเหล่านี้ได้รวบรวมพยาน ทางประวัติศาสตร์ แล้วก็นำมาใช้ในการต่อต้านการใช้อาวุธนิวเคลียร์ โดยใช้เรื่องราวส่วนตัวสร้างแคมเปญการศึกษาตามประสบการณ์ของตนเองนะคะโดยผู้ที่รอดชีวิตจากนิวเคลียร์เหล่านี้ช่วยทำให้โลกเห็นภาพความร้ายแรงของอาวุธนิวเคลียร์แบบที่ ไม่เคยมีใครหรือเอ่อกลุ่มไหนทำได้นะเนื่องจากเป็นผู้ที่เป็นเหยื่อโดยตรงจากการใช้นิวเคลียร์เป็นคนที่เข้าใจความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานซึ่งเกิดจากอาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่มีใครเข้าใจได้นอกจากคนกลุ่มนี้นะเดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้ดูค่ะ
日本、NihonHidankyoと本当にもう嘘みたい。嘘みたい。なんで NihonHidankyo になってるか。私はね、あの、今もさっき言いました、ガザの方で一生懸命ね、平和活動されてる人がね、もられるんじゃないかと思いましたよ。
เมื่อสักครู่คือการให้สัมภาษณ์ของหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งองค์กรดังกล่าวนะคะ โทชิยุกิ มิมากิ ได้ระบุนะคะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ ก็ เป็นเหยื่อที่รอดจากการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ของสหรัฐในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นปีที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง นิวเคลียร์ที่ถล่มฮิโรชิมาและก็นางาซากิเนี่ยทำให้มีคนเสียชีวิตทันที หนึ่งแสนห้าหมื่น นายนะคะ เสียชีวิตทันที หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย แล้วหลังจากนั้นเสียชีวิตอีกเป็นจำนวนมากจากสารกัมมันตรังสีแล้วก็บาดแผลที่ถูกไหม้นะคะ โดยเชื่อว่า คนที่เสียชีวิต หลังจากนั้นต่อมามีอีกหลายแสนคน เพราะฉะนั้น นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คณะกรรมการรางวัลโนเบลนอร์เวย์เนี่ยมอบรางวัลให้กับความพยายามขององค์กรนี้ เพราะว่าเป็นความพยายามที่ไม่ธรรมดานะคะ องค์กรนี้มีส่วนสนับสนุนการสร้างสิ่งที่เรียกว่านิวเคลียร์ตาบู หรือว่าข้อห้ามเกี่ยวกับนิวเคลียร์ แล้วสิ่งนี้ได้กลายเป็นบรรทัดฐานระหว่างประเทศ มีการตีตราว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ทั้งในทางกฎหมายและทางศีลธรรม เพราะฉะนั้น หนึ่ง ในสิ่งที่เราได้เห็นจากความพยายามทำงานของคนกลุ่มนี้ก็คือโลกเนี่ยไม่ได้เห็นการใช้ระเบิดนิวเคลียร์มานานถึง แปดสิบ ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่ ภัยด้านนิวเคลียร์กลับมาอีกหลังสงครามในยูเครนเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นเช่นนั้นนะคะ เนื่องจากคำว่านิวเคลียร์เนี่ยมันถูกเอามาใช้ถี่แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ เอ่อพี่นาทำข่าวมา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยไม่เคยเห็นยุคไหนสมัยไหนขู่กันด้วยนิวเคลียร์ถี่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะคะ นี่คือ ภัยที่ ไม่ได้อยู่ในจินตนาการของพวกเราอีกต่อไปมันอาจจะเกิดขึ้นจริงนะมันอาจจะเกิดขึ้นจริง แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีการซ้อมรบที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์เกิดขึ้นบ่อยมากทั้งจากฝั่งของรัสเซียแล้วก็ฝั่งของนาโต้เอง เมื่อวานนี้นาโต้ออกมาประกาศนะคะว่าจะมีการเปิดฉากซ้อมรบนิวเคลียร์ประจำปีขององค์การในสัปดาห์หน้า การซ้อมรบดังกล่าวของนาโต้ใช้ชื่อว่าปฏิบัติการ Steadfast Noon เริ่มขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม กินเวลา สอง สัปดาห์ โดยเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์เป็นผู้นำใช้ฐานทัพ แปด แห่ง มีกำลังพล สองพัน นาย เครื่องบิน หกสิบ ลำจาก สิบสาม ประเทศ จะมีเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินขับไล่ที่สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์เข้าร่วมการซ้อมรบ แต่ว่าจะไม่มีการใช้อาวุธจริงนะคะ การซ้อมรบส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในทะเลเหนือห่างจากรัสเซียประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตร และเลขาธิการใหญ่นาโต้ออกมาระบุนะคะว่าที่ต้องมีการซ้อมนิวเคลียร์เนี่ยเพราะว่า โลกปัจจุบันอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่นอนอย่างมาก และมีความจำเป็นที่นาโต้จะต้อง ทดสอบการป้องกัน เพื่อที่จะดูว่ามันมีรอยโหว่รอยรั่วอะไรหรือเปล่า ถ้ามีจะได้เสริมสร้าง การป้องกันให้แข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นนะ เพราะว่าภัยของนิวเคลียร์มันอาจจะเกิดขึ้นจริงนะ ทีนี้เซเลนสกี้บอกว่า เป้าหมายของการมาที่ ยุโรปนะเพื่อพูดคุยเนี่ยอันหนึ่งยังคงเป็นเรื่องของการขอใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล คือตัวเซเลนสกี้บอกมาตลอดนะคะบอกว่ายูเครนยังอยู่ในจุดที่สามารถจะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเอาชนะในสงครามได้ เพียงแต่ขอให้ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียได้นะคะแต่ว่าที่สหรัฐที่บางชาติยังลังเลไม่ให้ใช้นะก็คือกลัวว่ารัสเซียจะใช้นิวเคลียร์ในการโจมตีกลับ แล้วการใช้นิวเคลียร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ อยู่ใน แค่จินตนาการหรือความคิดของคนอีกต่อไปนะเพราะว่าถ้าจำกันได้เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยทางผอ. ซี ไอ เอ วิลเลียมเบิร์นเคยออกมาบอกนะคะบอกว่าจริงๆแล้วช่วงกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่ทางยูเครน โจมตีกลับรัสเซียแล้วก็ยึดคาคีฟกลับมาตอนนั้นเนี่ยรัสเซียเคยพิจารณาใช้นิวเคลียร์ยุทธวิธีด้วยซ้ำไปนะคะ ทีนี้